เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็ มาอยู่กับ map เดิมเจ้าเดิมเจ้าเก่าที่เราเล่นกันทุกวันนะครับผมก็คือ All Star Tower Defense นะครับผม ก่อนที่จะไปไหนนะครับ เรามาดูผู้ donate ของพี่ก่อนนะครับผมนี่เลยตามนี้นะครับผม โอเค เราก็เข้ามาสู่เกมเหมือนเดิมนะครับผมในเมื่อที่ว่าก็ขอบคุณน้องๆนะครับผมที่มา donate ให้พี่นะครับ ถ้าน้องๆคนใดนะครับที่อยาก donate ให้พี่อีกนะครับผมก็จะได้ขึ้นปกคลิปไม่ใช่ปกคลิปสิ พี่ก็จะโชว์สลิปมาให้น้องๆได้ดูกันทุกคลิปนะครับผมถ้าว่ามีคน donate มาทุกคลิปนะ โอเค แล้วก็นะครับผมพี่มีโค้ดมาแจกนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม โอเคเอาล่ะครับผม เมื่อกี้มีสายเข้าเนาะมา พี่มีโค้ดมาแจกนะครับผมเป็นโค้ดนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมจะได้ตัว EXP นะครับผม3ดาวเอ้ย3ดาวป่าวะEXP 5ดาวนะครับผมแล้วก็จะได้ เพชร200นะครับผมต้องขอขอบคุณน้องคนนึงนะครับผมที่ เอาโค้ดมาให้พี่นะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่จะ ทิ้งไว้ในใต้แชทเนาะโอเคเผื่อน้องๆไม่อยากไปพิมพ์เนาะแต่พี่ว่ามันก็พิมพ์ไม่ยากนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับ เหมือนเดิมแมปเดิมนะครับผม วิธี ไม่ใช่วิธีสิผ่านด่านแต่ละด่านนะครับผมไป เราไม่พูดมากทำเองครับผม หายกันไปนานมา EP 2ครับผม มาเราก็มาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พี่ก็จะเหมือนเดิมเลย วางซาสึเกะไว้เหมือนเดิมนะครับผมพี่คิดว่าแค่ซาสึเกะตัวเดียวนะก็ชิวๆ GG แล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมมีคนคอมเมนต์ว่า ไอตัวน้ำตาลตัวแดงนะครับผม บอกว่ามันเดินนะแต่พี่ดูแล้วนะครับผมมันเดินเร็วกว่าปกตินะครับผมก็อาจจะเป็นตัวเดินเร็วนะไม่ใช่ตัววิ่งเนาะ จะได้ไม่ผิดกัน เปิดมาง่ายๆครับผมตัวแรกเป็นไอ้ม่วง เหมือนทานอสเนาะเหมือนทานอสอยู่นะ หัวโตๆตัวม่วงๆเนี่ยใส่เหมือนทานอสเลย <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ แล้วก็ นะครับผม อาทิตย์นี้นะครับผมพี่บอกเลยว่า อาทิตย์ที่ เดี๋ยวนะ ขอดูปฏิทินแป๊บนึง อาทิตย์ที่14นะครับผมพี่จะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมพี่ไปทำธุระเนาะ เดี๋ยวเรามา พี่จะมาไลฟ์อีกทีนึงก็จะเป็นอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะ14แล้วอาทิตย์ที่21นะครับผมพี่จะไปไลฟ์สดในอาทิตย์ที่21เนาะอาทิตย์นี้เราก็ ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคพี่ว่าตัวเดียวพี่ก็ชิวๆนะ ชิวๆเลยแหละ ไม่ต้องอะไรมากหรอก ค่อยอัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆถ้ามันไม่มาติดต่อกันนะ ตอนนี้นะถ้ามันไม่มาติดต่อกันแบบ หลายๆตัวยาวๆกัน ตอนนี้นะครับผมมอนก็เลือดเป็นที่40เป็นที่เรียบร้อย ยังไม่มีตัวไหนมานะครับผมอันนี้น้องๆก็ดูได้นะครับผมดูเป็นสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านเนาะดูเป็นแนวทางนะครับผมว่ามันจะมีตัวอะไรมาตัวนี้นะครับผมตัวแดง แดงน้ำตาแดงอมน้ำตาลนิดนึงเนาะโอเคตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมมันน้องๆบอกว่า มีคนบอกว่ามันไม่ใช่ตัววิ่งแต่ว่ามันเดินเร็วกว่าปกติใช่ไหมล่ะพี่ก็เลย ไม่เป็นตัววิ่งก็ได้เป็นตัวเดินเร็วโอเค นะ วิเซอร์พี่นะครับผมจากคลิปที่แล้วเนาะ ไม่ใช่คลิปสิไลฟ์สดที่แล้วน้องๆก็เห็นอยู่นะว่า พี่ได้ทำการหาวิเซอร์มาได้แล้วแต่ก็ยังไม่อีโวเพราะ หาตัวอยู่เนาะ โอเคที่จริงพี่ฟาร์มอยู่นะครับผมแต่ว่าพี่เพิ่งนึกขึ้นได้เนาะว่าพี่มี ทำเป็น story ทำเป็นซี ทำคลิป story อยู่เนาะพี่ก็เลยเพิ่งนึกได้ก็เลยต้องมาทำ พอดีเลย ไหนๆก็ ฟาร์มแล้วก็มาทำคลิปไปด้วยเลยทีเดียว ปึ๊บ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมว่า จะมีตัวไหนหลุดเพราะว่าเราอัพมาแล้วเราอัพถึงเท่าไหร่นะ3แล้วนะครับผมเราก็สบายไปเพราะมันตีเป็น AOE มุมกว้างนะครับผมระยะก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมก็ยาวอยู่พอสมควรนี้ อันนี้เสียงพี่ก็จะแปลกๆไปนะครับผมเพราะว่า ลิ้นพี่มันแตกนะครับผม มันเป็นร้อนในที่ลิ้นอ่ะ พี่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเป็นนะร้อนในที่ลิ้นอ่ะ หรือไม่เคยเป็น เคยเป็นไม่เคยเป็นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม โอ้แสบ ตอนนี้นะครับผมน้องๆก็จะเห็นนะครับผมว่าพี่มีตัวที่จะสามารถ เริ่มจะแบกน้องๆในด่าน tier ได้แล้วนะครับผม แต่ว่าพี่จะบอกนะครับผมถ้าพี่จะแบก tier น้องๆนะครับผมพี่ก็จะแบกเป็นแนวแบบ ไปเป็นคู่นะไปเป็นคู่กับพี่เนาะ พี่ก็อาจจะทำคลิปไปด้วยทำคลิปบอกว่าทำคลิปลงด้วยว่าพี่ไปกับ FC คนนี้นะคนนี้นะFC ขอให้พี่ช่วยในด่าน tier พี่ก็จะพาไปนะครับผม เดี๋ยวนะมีโทรศัพท์มา เดี๋ยวก็มีคนโทรมาเดี๋ยวก็มีคนมานี่ รับสายก่อนครับผม ฮัลโหลครับ รับป้าฟางพึ่งเลยครับคุณผู้ชม เอานะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ไปเอาของก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่จะ เร่งคลิปให้เนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาน้องๆกันเนาะ เอาไหม เพราะพี่รู้สึกว่าพี่จะไปนานเนาะ แล้วพี่ก็ อาจจะแบบว่าไม่ได้พูดอะไรเนาะ มันจะได้ เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวน้องๆก็ฟังเพลงเอา ดูไปฟังเพลงไปนะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันครับผม แล้วก็นะครับผมถ้าน้องๆนะครับผมสนใจที่ อยากอะไรนะ อยากวาด fan art ส่งให้พี่นะครับผม ถ้าน้องๆนะครับผมอยากวาด fan art นะครับผม ก็เอามาส่งวาดเสร็จแล้วก็สามารถมาส่งใน Discord ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผมส่วนสำหรับคนที่ว่า สมัคร Discord ไม่เป็นหรือว่าเข้า Discord ไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำคลิปมาให้ดูนะครับผม อาจจะเป็นคลิปต่อไปหรือว่า อาจจะทำคลิปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับไม่ยากครับผมนี่ได้ตัวนี้แก ต้องการอีกตัวก็ได้อีกตัวบอก ถ้าได้สีม่วงมาพี่จะกลายเป็นว่า ทำให้แบบพี่แบบสามารถอีโวได้เลยอ่ะถ้าพี่ได้สีม่วงนะ เนี่ยครับผม เนี่ย น้องๆดูเดี๋ยวพี่กดที่วิเซอร์อะไรกัน เนี่ยเห็นไหมพี่ขาดตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะเห็นไหมพี่ขาดสีเขียวตัวเดียวแล้วคือตัวเนี้ยเนี่ยถ้าพี่มีอีกแค่ตัวเดียวนะพี่บอกเลย ปุ๊บจบเลยพี่อีโวได้เลยเป็นร่าง โกวิเซอร์ได้เลย โอเคนะครับผมก็จบคลิปเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าน้องๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามใหม่นะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับ แล้วก็ ขอฝากน้องๆทุกคนนะครับผมใครอยากวาด fan art หรือว่าอยากเล่นกับพี่นะครับผมเล่นง่ายๆครับผมแค่เข้าไปใน Discord นะครับผม Discord ของพี่นะเราก็จะได้มาเล่นด้วยกันนะครับผมด้วยการแค่ว่าน้องเข้า Discord แล้วก็ พิมพ์บอกเลยครับผมว่าอยากเล่นกับพี่ในด่านไหนด่านไหนนะครับผมยังไงพี่ก็จะดู Discord ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมถ้าน้องๆไม่เห็นพี่อยู่ใน Discord นะครับก็พิมพ์ไว้เลยเพราะยังไงพี่ก็จะเปิด Discord มาดูทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย